FC ฝั่งไทยและฝั่งลาววันนี้แม่น้องดาจะมาตามแม่หลุยแม่หลุยถูก41ตรงๆงวดนี้ฝันต่องวด ฝันว่ามีเด็กน้อย มีคนเอาเด็กน้อยมาให้ฝันคือเก่าจ้าเพิ่นว่าฝันแบบเก่างวดนี้แม่น้องดาจะพาไปรับชมรับฟังนะคะ ก่อนจะไปก็กดติดตามช่องแม่น้องดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยคือฝันจนทำนองเก่าแต่เราสัมผัสนนทยาแจ้ง
จ้า
โอ้ยแม่ลุยหนูเสียดายวันที่ผ่านมาบ่ได้ถาม
อืม
ถามอยู่บ่ได้ตั้งกล้องเนาะ
ถามอยู่บ่ได้ตั้งกล้องมาจ้ะ
เพิ่นฟ้าวไปหน้าแม่นบ่มื้อนั้น
แม่นจ้ะ
บอกเขาเจ้า160กับ14 41ตอนนี้
อืมแม่ถ้าหนูจำบ่ผิดแม่ว่าฝันว่าได้เด็กน้อย
เออเด็กน้อยมีผู้ชายงวดนั้น
เด็กเขาเจ้าเอาเด็กน้อยมาให้แต่ว่าแม่ฟ้าวไปนาก็เลยว่ามื้อหลังยังสิสัมภาษณ์เพิ่น
เออ นั่นล่ะเด็กน้อยผู้ชายบัดนี้ได้ฝันว่าได้แม่ยิงเด้
ผู้ใดเอาลูก
อันนี้ฝันใหม่บ่จ้ะนี่
เออฝันใหม่ฝันเมื่อคืนนี่
อ๋อเดี๋ยวฝันต่องวดตัวนี้
แต่ว่าเขียนเลขไว้แล้ว
จ้ะ
039กับ51
เขียนเลขไว้
เออเขียนเลขไว้แล้วสิซื้อว่าวันที่1โอ้ยวันที่16เนาะ
จ้ะอ๋อ
งวดที่ผ่านมาบ่ได้เขียนเลขไว้ฝันว่าคนเอาเด็กน้อยมาให้แม่นบ่
อืม
ที่พ่อสายว่าศูนย์ว่าเขาเจ้าเอาเด็กน้อยมาให้
เออ
โอ้ยมันสามตัวนั่นตัวนะ
ศูนย์ว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้เลยปูสาดเอาเด็กน้อยผู้ชาย บัดนี้เขียนเลขไว้แล้วเลยไปฝันว่าเขาเด็กน้อยมาให้อยู่เฮียนยาย
จ้ะ
ปูสาดไว้เป็นแม่ยิงบัดนี้
อ๋อนี่งวดใหม่
จ้ะ
เอองวดใหม่เขียนเลขไว้แล้ว
งวดใหม่
งวดว่าหันฝันว่าคนเอาเด็กน้อยมาให้แม่เลยถึง14
อืม
มันงวดนี้เอามาให้อีกแล้ว
เอามาให้แล้วผู้หญิง
แต่ว่าก่อนสิฝันเขียนเลขไว้ก่อน
เขียนไว้แล้วสามตัวพุ่น
ตัวใดแน่เนาะ
อ๋อจ้ะ
039
039
กับ51
กับห้านะ
เออเด็กน้อยเขาติตีเป็นหยังแม่ยิงบัด
มีแค่นี้บ่
อืมเขียนจำนี้นะ
เอามันก็สิบ่ เนาะเด็กน้อยก็หนึ่งคือเก่า
เพราะว่าบ้านเลขที่ยายก็93เด้บัด
อืมเอา
ปูสาดอยู่แต่ลางเฮียนเล่า
ไปให้อยู่บ้านหลังนั้น
ไปลางก็สิละเลขลางได้ตัว
เออ ปูสาดอยู่แต่ลางเฮียนแม่ใหญ่
เลขบ้าน 93
อืม
หมู่หยังบุ
หมู่สามจ้ะ
หมู่สามคือกัน นั่นแหละก่อนฝันก็เขียนไว้แค่039
อ๋อเขียนเลขไว้แล้วแต่ตกกลางคืนมาฝัน
เออว่าสิซื้อวันที่ 16เออ
ว่าอัน
เขียนเลขไว้แล้วสองคืนแล้วเด้เขาก็มาฝันเมื่อคืน
โอ้จ้ะจ้ะ มาฝันแล้วมันพอตรงกันอีกเนาะกับเลขที่เจ้าของเขียนไว้
เออเลขบ้านแม่ใหญ่เพิ่น 93เขาปูเฮาปูสาดเอาแต่ว่ามันเป็นตารางเฮียนแม่ใหญ่
จ้ะแบบ จ้ะ
ของเพิ่นมันเป็นเฮียนสองชั้นเนาะ
จ้ะ
แต่รางเฮียนเพิ่น เพิ่นเป็นแม่ยิง
อืม
เด็กน้อยเป็นผู้หญิง
อืม
เด้อจ้ะเลขไม่ลุย
น้อยส่ำใดแม่
เด็กน้อยพอหัดเว้านี่ล่ะ
อืม
เฮาสิตีเป็นหยังล่ะเด็กน้อย
อีกหน่อยก็หนึ่งเท่านั้นแหละจ้ะ
แน่
เด็กน้อยตีได้หนึ่งอย่างเดียวเพราะว่ามันน้อยๆเนาะ
นั่นแหล้ว เฮาบ่ได้หาหนึ่งเนาะ
เขียนเลขไว้039กับ51 ฝันว่าเขาเจ้าเอาเด็กน้อยมาให้
อืม เออเป็นแม่ยิง
เอามาให้อยู่บ้านยายบ้านยายบ้านเลขที่93หมู่3เนี่ยมันก็ตรงกันคือกันคือเก่าคือเก่า
อืม
โอ้นอนตากพัดลมเป็นหวัด
ฝันส่ำนั้นล่ะ
ฝันน้อยๆส่ำนี้
ฝันน้อยๆเพิ่นว่าจ้ะ
แสดงว่าเลขเข้าบ่แม่
ก็คิดว่าอยู่แล้วคันเฮา
เนาะแป้งเนาะ
เลขเข้าแล้วเพิ่นว่าจ้ะเนี่ย
มาฝัน เขียนไว้แล้วจังมาฝันเมื่อคืนเขียนได้สองมื้ออยู่เดะ
จ้ะ
หลังจากเลขออกแล้วแหม
งวดที่ผ่านมาแม่ถูก14ได้หลายปานใดค่ะ
โอ้ยถูก30 บาทหนึ่ง
ดีใจนำค่ะ
บ่ได้ซื้อชูรสจ้ะ
บ่ได้ค่ากับข้าว
พอได้ซื้อผงชูรส
บ่ได้ค่ากับข้าว
บอกเขาเจ้าหมดล่ะเขาเจ้าผู้ถือผู้บ่ผู้ละ5
จ้ะ
บาท10 บาทนั่นล่ะ
จ้ะ
อะแล้วงวดนี้เลข039กับเลข51นี่เอามาแต่ไสแม่จึงได้มาเขียน
คิดมัก
อ๋อ
มักแล้วก็
เออ
คิดมาก
เลยเขียนไว้
คิดมักเลยเขียนไว้เลยมาฝัน
มันก็เลยมาฝันอีก
เขียนไว้แล้วเขาเจ้าเอาเด็ก
ฝัน
มาฝันมา
น้อยมา
เมื่อคืน
ตรงกับความฝันเจ้าของอีกบัดนี้เนาะ
เลยฝันว่าเอาเด็กน้อยไปอยู่เรือนแม่ใหญ่
เจ้าของเขียนเลขไว้จ้ะ จ้ะ
เอาตื่นขึ้นมาเอากูเขียนไว้กับฝันคือตรงกัน
คือฝันนี่ก็ step เดียวกับแบบเดียวกันกับงวดที่แล้วแต่ว่าต่างแต่ว่าไอ้งวดที่แล้วเป็นผู้ชายเนาะจ้ะเด็กน้อยผู้ชาย
เออเป็นผู้ชาย
มางวดนี้เป็นเด็กน้อยแม่หญิง ก็ฝันก็คือเก่าศูนย์บ่ในความฝันมีศูนย์บ่จ้ะ
ศูนย์แล้วบ่อยากได้เด็กน้อยนี่ยังเอาศูนย์คือเก่าอีกเลย
อ๋อก็ยังศูนย์ให้เพิ่นว่าเอาหลานมาให้เลี้ยง
ศูนย์
อืม
ศูนย์ให้เพิ่นว่าเอาเด็กน้อยเอาก็เอาแม่ยิงมาให้ก็บ่อยากได้ว่าจั่งซี้แต่ว่าเอาเขาอยู่
งวดนี้ก็ศูนย์
เออศูนย์ก็เอาคือเก่า
งวดว่าหันก็ศูนย์เขาเจ้าเอาเด็กน้อยมาให้มันเลยออก 041งวดนี้เอาเด็กน้อยมาให้ก็ศูนย์ให้เขาเจ้าอีก
เออ ศูนย์แล้วเทิงว่าเอามาหยังแม่ยิงบ่อยากได้แต่ว่าเว้าแล้วก็ปูสาดเอา
แป้ง สิบ่มีศูนย์ติดบ่
ก็ได้ศูนย์เนาะจ้ะนะ
ก็เลยปูสาดให้เด็กน้อยผู้นั้นก็เลยดึงแขนมานั่ง
อืมจ้ะ
เด็กน้อยก็กำลังเว้าล่ะแม่ยิง
ศูนย์ให้เขาแต่ก็ยังเอาเด็กน้อยอยู่แม่นบ่จ้ะ
เอาบ่มักแม่ยิงเอา
อ๋อ เลขเข้าแล้วแหละเลขได้แล้วนี่
แต่เบิ่งเด้อเพิ่นสิถือเลขอีก
จ้ะ
เนาะ
ศูนย์ให้เขาเทิงบ่อยากได้หั้งเอาเขาเอาให้ก็เลยเอา
ฝัน
จ้ะ
สิถือเลขอีก
มีแม่ยิงสองคนแต่ว่าเอาผู้เดียว
จ้ะ
เด็กน้อยแฝดบ่
เด็กน้อยผู้หญิงส่ำกันนั่นล่ะแต่ว่าผู้หนึ่งมันสิใหญ่กว่าอยู่
จ้ะ
ผู้ดึงมานี่หัวก็หัดเว้าผู้นั้นใหญ่กว่าอยู่แต่ว่าบ่เอาเอาผู้เดียว
ค่ะ
จ้ะ
มันเอามาสองแต่ว่าเอาผู้เดียวเทิงด่าเขามึงสิเอามาให้กูอิหยังกูบ่อยากได้เด็กน้อยว่าซั่นเทิงเป็นแม่ยิงอีกบ่อยากได้ว่าซั่นเว้าแล้วก็ไปดึงหลานมานั่งนำเจ้าของนั่น
จ้ะ จ้ะ
ยังอยู่ใต้ล่างแม่ใหญ่เฒ่าเป็นคอกงัวแหม
อ๋อไปใต้รางเนาะใต้ราง อยู่ใต้ถุนบ้าน
เลยว่าเอ้ายามใดฝันเห็นเด็กน้อยคือมีแต่ศูนย์แท้ ก็เลยว่าเอ้ามาเบิ่งเลขเจ้าของมันคือเข้ากับเลขกูเขียนไว้แท้039กับเลขบ้านแม่ใหญ่
อืม เลขบ้านกับเลขเขียนไว้ตัวเดียวกัน
ในบรรดานี่แม่มักตัวใดเนี่ยจ้ะ
ก็สิซื้อตัวนี้ล่ะ039กับ51นี่ล่ะ
มีแค่สองคู่
แต่งวดกับฝันกับฝัน step เดียวคืองวดที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ
ฝันคือกันอยู่แต่ว่า
ฝัน
ฝันคือ
มันเป็น
คล้ายๆกัน
เก่าฝันคล้ายๆกัน
แต่ว่ามัน
ศูนย์คือเก่านั่นล่ะ
แน่เอ้ามันสิบ่ออกตัวเก่าติ
จักแล้ว
014 041บ่
มันก็ออกได้เบิดเนาะเลขไหมจ๊ะแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นนั้นเขียนเลขไว้ไหมจ๊ะว่า039กับ51เขียนไว้แล้วมาฝันอีกบัดนี้
แม่น
มันก็ตรงกันเนาะจ้ะเนาะ
มันเป็นเลขเฮาสิเข้าสิแนวเขียนไว้เนาะ
ผู้ใดเอาหน่อไม้มาให้ยาย
ใช่ล่ะ
พุ่นน่ะ
นี่จ้ะ
อันนั้นแม่สิไปนาไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยว่าสิไปส่องเบิ่งเขาเบิ่งน้ำหลังทันได้ไปดอกมันแดด
แม่นล่ะบ่มีผู้ใดกล้าลักเอาดอกนาน่ะ
อืม
<laughs> อยู่บ้านจักมื้อแหน่แดดก็ด้อเนาะ
แม่นแดดคักได้จ้ะมื้อนี้
ก็ต้องรอเบิ่งห่างเที่ยเลาะ งวดเขาฝันว่าเอาเด็กน้อยมาให้มันสิฝันแล้วมื้อเลข สมมุติว่าจ้ะ31ฝัน
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวสิมาตาม
ยามเช้าก็แม่นมื้อเลขออก
เดี๋ยวสิมาตามโค้งสุดท้าย
จ้า
เออนั่นล่ะมันฝันจ้อๆจั่งซั้นล่ะ
อยู่จ้ะ
ต้องมาตามอีกเนาะแป้งเนาะ
เพราะว่าฝันคืนวันที่10
จ้ะ
31แม่นบ่
แม่นจ้ะ
เลยว่าสิบอกหมู่โตบัดมีแต่ฟ้าวพ่อใหญ่นี่ว่าเลขบ่มี3บ่ต้องบอกเพิ่น
อื
ก็เลยยื้อยักยื้อย่อนอยู่
เลยบ่ได้เว้าคลิปจ้อยบ่เนาะ
เออ
พวกหนูเลยไปสัมภาษณ์แม่จ้อยกับพ่อสมชัย แม่ว่าสิฟ้าวไปนาฝันว่าเขาเจ้าเอาเด็กน้อยมายิงมาให้เอาเด็กน้อยมาให้ว่าซั่น
อืม อืม
เข้าอีหลีเออแต่ว่าคนก็ถูกหลายอยู่เด้อเลขออก14
อืม
อืมคนถือหลายอยู่จ้ะ
ซื้อไว้ไปแม่นี่ซื้อไว้ไป
บ่ทันได้ซื้อ
สั่งสลากไป
บ่ทันได้ซื้อหยังจักแนวเดะนี่
อืม
ยังว่าคิดมักเลขก็เลยเขียนไว้ ก็เลยว่าเสี่ยงเบิ่งว่ามันสิเข้าคือเก่าบ่ว่าซั้น ก็เลยว่าเขามาคุมเอาเด็กน้อยอีกแล้วก็ได้เอาเดะ
ค่ะ
จ้ะ
บ่อยากได้จักเม็ดเดะยังเอา ก็จูงมานั่งสาดนำพู้นล่ะ เอามาหยังแม่ยิงบ่อยากได้มันคันผู้ชายก็เทิงด่าเขาเทิงเอาผู้ชาย
จ้ะ
มักกว่าแม่ยิงเดะ
อื
บัดนี้เลยว่าเอ้า
ม
บ่เอาเขาก็คุมยัดให้เอาเอาเอาก็ได้เอาเอาผู้เดียว
แสดงว่าสิถูกเลขอยู่นี่เนาะ
สิถือเลขคืองวดที่แล้วเลยแหละจ้ะนี่
ถูก
อืม
เพราะว่าคันฝันว่าได้เด็กน้อยยามใดถูกเลขยามนั้นแม่นบ่แม่
ฝันแบบเดียว
แต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นแม่ยิงบัด
แม่ยิงกับเด็กน้อยคือเก่า
อืม
อ้าวสรุปว่ามีส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะใกล้ๆมื้อจะมาตามโค้งสุดท้ายให้นะคะ ขอบคุณแม่หลุยหลายๆเด้อค่ะที่ฝันแบ่งปันให้
ไปเป็นแนวทาง
FC นะคะงวดนี้ให้แม่หลุยโชคดีให้ FC โชคดีนำเด้อค่ะ แม่สิฟ้าวไปนาแม่นบ่
บ่ทันไปดอกแดดอ่อนพู้นล่ะ
เฮ้ยอ่อนจั่งใดมีแต่มันสิแก่เดะนี่มัน 4 โมงแล้วมันก็สิไป5โมง
แต่ไปสิแก่ไปหนาได้จ้ะ
อืมพู้นล่ะประมาณ5
เที่ยงอีกแล้วแป้ง
โมงกว่าพู้นล่ะแต่เก่าเลาพาไปนา บอกหมู่อยู่ดอกซื้อผู้ละ20 30 เด้อว่าซั้น
ได้ยินข่าวว่ายาฟันแล้วข้อยก็ฟ้าวแล้วข้อยก็ได้
อืม
ซื้อเป็นสีสันบันเทิง
ก็เลยว่าอย่าบอกเขาเจ้าผู้ละ20 30 บาท
จ้ะเพราะว่าเฮาก็บ่รู้เลขสิออกหยังเนาะจ้ะเนาะ
เออก็เลยว่า
ถ้ามันถูก
บ่มีผู้ใดรู้ล่วง
ฝัน
ก็ดี
หน้า
หมดซุคนล่ะแต่ว่าอย่า
อยู่ว่ามัน
จ้ะ
ซื้อหลายบอกเพิ่น
บ่ถูกมันสิเป็นทุกข์
เพราะว่าเราก็บ่อยากให้ซื้อ
อืม
เพราะว่าพวก
หลาย
แม่นจ้ะ
หนูก็ถ่ายทำให้เป็นแนวทางก็บ่รู้ว่าผู้ใดสิเข้าผู้ใดสิหลุด
อืมซื้อพออั่นเรา ผู้ใดก็ว่าซื้อหลายบ่บ่20 30นี่ล่ะพอได้ฟังเราก็บ่ได้ว่ามันแม่นปานนั้นแม่นบ่
จ้ะ แม่นเนาะคำเฮารู้
ค่ะค่ะ
เออ
เฮาแม่นมันเฮาก็คือสิบ่จนดอกเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
แม่น
ก็บ่ได้ว่าโอ๊ยเลขกูนี่เข้าคักต้องซื้อเท่านั้นเท่านี้บ่ได้บอกเขาเจ้า
เฮาก็สิเอานะขายนาพู้นแหล้วมาซื้อ จ้ะ
ก็มีแต่ผู้ใดมาถามก็บอกหมดย่าบอกหมดเดะ
จ้ะ
บ่แพงเลยแม่นบ่คะ
มื้อเลขออกบ่
โอ้เสียดายเนาะแป้งเนาะ
อืม
ได้ยินข่าวว่ายาสู้ถูกเลขเด้ว่ะเอ้าถูกจังได๋วะ
อืม
เพิ่นฝันมื้อ
ถูก
สุดท้ายว่ะ
เบิดแต่เขาเจ้าเอาเงินมาจ่าย ซื้อให้เขาเจ้ากินเบิดนี่เหลือเงินอยู่100เดียวโคโล
<laughs>
โอ้ย
วันแบ่งปันเขาเจ้าเบิด
จ้ะเป็นอย่างดอกหมดก็มาใหม่เงินไปเที่ยวเดียวเดียวก็กลับค่ะวะ
เดี๋ยวมาตามอีกเด้อค่ะโค้งสุดท้ายนะคะ
จ้ะ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้ะ